ความรักวัยรุ่น เปรียบเหมือนดอกไม้ที่ต้องการการดูแลและรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ เทคนิคง่ายๆ ที่จะทำให้ความรักของเราไม่เคยจืดจาง 1. อย่าปล่อยให้ความรักตกลงสู่รูทีนเดิมๆ ลองส่งข้อความหวานๆในเวลาที่ไม่คาดคิด หรือซื้อขนมที่แฟนชอบมาเซอร์ไพรส์ ความประหลาดใจเล็กๆ นี่แหละ ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเหมือนวันแรกที่เจอกัน 2. อย่าแค่ฟังด้วยหู แต่ฟังด้วยใจ เมื่อแฟนเล่าเรื่องราว ให้ความสนใจอย่างจริงใจ ถามคำถามที่แสดงให้เห็นว่าเราสนใจและเข้าใจ การสื่อสารที่ดีเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมใจเราเข้าด้วยกัน 3. จงออกไปผจญภัยเล็กๆ ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการไปดูหนัง เดินเล่นในสวน หรือแม้แต่การทำอาหารด้วยกัน ความทรงจำดีๆ เหล่านี้จะกลายเป็นสมบัติล้ำค่าของความรัก 4. ความรักไม่ได้หมายถึงการครอบครองกัน ให้พื้นที่แฟนได้มีเวลากับเพื่อนและครอบครัว เมื่อเราให้อิสระกัน ความรักจะแข็งแกร่งขึ้น จำไว้ว่า ความรักที่สดใส คือความรักที่เติบโตไปพร้อมกัน ไม่ใช่การยึดติดกัน